จะลงจากจุดกางเต็นท์บ้านรักไทย จุดนี้แหละโคตรเสียวอะถ้ามากางเต็นท์วันนี้ทางมันเป็นแบบว่ามีหินนะแล้วก็แบบโค้งหักศอก เนี่ยต้องแบบเบาๆตามเพื่อนอะ จะลงจากจุดกางเต็นท์บ้านรักไทย โอ้จุดนี้แหละโคตรเสียวอะถ้ามากางเต็นท์วันนี้ทางมันเป็นแบบว่ามีหินนะแล้วก็แบบโค้งหักศอก เนี่ยต้องแบบเบาๆตามเพื่อนอะ จะลงจากจุดกางเต็นท์บ้านรักไทย โอ้จะไปได้ไหมเนี่ย ลงบ้านรักไทยอะ โอ้โห จุดนี้แหละโคตรเสียวอะถ้ามากางเต็นท์วันนี้ทางมันเป็นแบบว่ามีหินนะแล้วก็แบบโค้งหักศอก เนี่ยต้องแบบเบาๆตามเพื่อนอะ สวัสดียามเช้าครับ ก็เช้านี้เดี๋ยวเราก็ลงไปจุดกางเต็นท์นะครับข้างล่างเลยนะข้างล่างเลย ข้างล่างเลย <laughs> ตีรถกลับอันตรายอ่ะ <laughs> จอนี่ก็ได้นี่ เดี๋ยวอยู่นี่เราก็ได้เดี๋ยวไปช่วยเขายกของ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่12องศานะเพื่อนทุกคน หนาวมาก เล่นอยู่นี่เราก็ได้นะเดี๋ยวไปช่วยเขายกของ ลาก่อนลาก่อนบ้านรักไทย ไม่ได้นั่งเที่ยวยามเช้า ไม่นั่งเกี่ยวนะดูจากสภาพแล้วคนน่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงทางเข้าครับทางเข้ามาบ้านรักไทยนะครับน่าจะมุ่งหน้าไปบ้านจ่าโบ่ประมาณ70กิโลนะครับจากบ้านรักไทยไปนะฮะ อุณหภูมิเช้านี้นะเมื่อกี้ผมดูอยู่ที่12องศาคือหนาวมากกลางคืนนี่คือแบบหนาวมากจริงๆอะนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับเลยครับโอ้วานผมคิดว่าไอ้พวกนี่คืออะไรนะมันคือ ต้นใบชานะครับเช้านี้ก็ไม่ได้ไปนั่งเกี้ยวนะครับ เช้านี้เราแบบไม่ได้เดินดูบ้านรักไทยเลยนะอยากมาอีกสักรอบครับแต่ว่าอยากมาแบบว่าหลายๆวันน่ะ3วันนี่คือแบบที่ผมวางแพลนไว้นี่คือแบบล่มหมดเลยนะก็ยังชั่วหน่อย ไม่ค่อยหนาวนะตรงนี้ มีแสงแดดส่องมานะไม่ค่อยหนาวนะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านจ่าโบ่นะครับ ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ่นะครับ พอเราเดินทางมาสักพักครับเราก็มาแวะที่จุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลามนะครับเรามาถึงตรงนี้นะครับก็เวลาประมาณ9โมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศก็กำลังดีเลยนะครับ เราก็แวะถ่ายรูปเก็บวิวนะครับแล้วก็เดินทางต่อเลยนะครับ พอเราเดินทางนะครับเพื่อนที่ขับbenelliนะครับก็บอกผมว่าเพื่อนครับมีธุระทางบ้านครับเพื่อนก็เลยจะขอกลับก่อนนะครับเราก็เลยแยกทางกันตรงที่ทางเข้าบ้านจ่าโบ่นะครับ เรามาถึงหมู่บ้านจ่าโบ่ครับเราก็อยากที่จะมากินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งแบบห้อยขานะครับแต่ว่าคิวที่นั่นนะครับเยอะมากเลยนะเพื่อนทุกคน เราก็เลยได้แค่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดินทางกลับนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากที่จะ มาเที่ยวที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อยากที่จะมาชมวิวแบบให้แบบจุใจไปเลยนะครับ หลังจากที่เราชมวิวจนพอใจนะครับเราก็เดินทางกลับนะโดยเรานะครับจะต้องผ่านโค้งอีก 1,864 โค้งนะครับคลิปนี้นะครับเราก็มาพิชิต 4,088 โค้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้เส้นทางจากถนน 105 มาเชียงใหม่นะครับเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวและสนุกมากเลยนะครับ